ไม่พร้อมเพรียงเลย ขออีกรอบไปโน เอาให้พร้อมดิ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
อะไร
หนาว
กลับกลายร่างเป็นม้าขาว กระหม่อมฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่ามันพอจะมีวิธี พอจะมีหนทาง ที่กระหม่อมฉันจะช่วยพระพี่นางอรัญญา ให้พ้นจากคำสาปนี้หรือเปล่าพะยะค่ะ
เฮ้ย
นะ
ม้าหมุน
มันหมุนตัวมันปกติเนี่ย
เมื่อกี้ก็หมุนไปแล้วจะหมุนอีก
เพราะฉะนั้น กระหม่อมฉัน จะขอเป็นคนช่วยพระพี่นางอรัญญาเองพะยะค่ะ
ไม่ใช่จะมาดู
ไปนั่งอะไรขนาดนั้นน่ะ
ใกล้เขามันอบอุ่น
ให้เมียด่าที
นี่หรือ อรัญญา คือมา ขาว ฟังเรื่องราว เป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ต้องลากลับทำพ่อปู่เคยอยู่กิน
แถวไหนแถวไหน
ต้องกลับถิ่น
สาธุ
จากสอนสิง
ให้เมียด่า
วิ่งเข้า ไพร
พระพี่นางอรัญญา เตรียมตัวได้แล้วพะยะค่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว แล้วแล้วนางก็ขี่ชอปเปอร์ไปแล้ว ไม่พร้อมเพรียงเลย ขออีกรอบไปโน เอาให้พร้อมดิ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
อะไร
หนาวตะคริวกินขา
ฮะ ไม่ฮีไม่แฮหรอก แล้วมายืนค้างเลยไม่เกี่ยวกับม้าไปไปเลยเดี๋ยวไปส่ง
ไปไปไปส่งม้าเร็ว
อะไรนะ อุ้ยให้ส่งส่งม้าไม่เอา
ทำไม
ด่านเยอะ
ม้าขาว
อ่านดิ อะไรอะไรอะไร อะไรอ่ะ
ก็จะอ่านไงก็ต้องขับเสภา
อ่านเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย เอ้ย มึงอย่าไปเอ้ยดิ เสียงเสียงเอาดีๆ
เอ้ย
เอ้ย เพี้ยน เอาดีๆเฮ้ยมึงโตนะพี่ชอนกูนับถือมึงนะเนี่ย
ถีบขนาดนี้ไม่ต้องนับถือกูหรอก
การแสดงการแสดง
เอ้ย
มึงอย่าแซงดิ
เอ้ย
มึงอย่าแซงดิ มึงอยากตายเหรอ
ค่อยๆนี่พี่ชอน
เอ้ยเอ้ย
ใจเย็น
ไปอย่าไปเงอ มึงยังไง
เฮ้ยแมวแมว
ไอ้
แมว
กูกูเคารพมึงนะไอ้ชอน
เอ้ย
มึงหลายรอบไปแล้วหัวมึงงอกแล้ว
ใจเย็น ใจเย็นดิใจร้อนอีกแล้วใจร้อนอีกแล้ว
มึงทำอย่างนี้เหรอ มึงเล่นดีๆดิ
ค่อยๆบอกกันก็ได้
มันเพี้ยนหัวหน้า มึงหลายรอบไปแล้วพี่ชอนนะ
อย่างนี้แหละแก่แล้วเพี้ยนเพี้ยน
เต๋าไปสอนดิ
นะ
ไปสอนมัน
มึงเล่นก่อนกูไม่ค่อยได้เล่น
ไปสอนมันแล้วพี่สอนมันร้อง
พี่ดูจังหวะไงเผื่อหน้าพี่ข้างหน้าพี่แซมแซมเอาอะไรเงี้ย
อะไรสอนอะไรนะพี่เต๋าใจเย็นป่าเบลมันใจร้อน
เออไม่ใช่ร้อน
เออเบลใจร้อน
เอาไป เอานี้ผมจะ
เป็นเพราะมึงเนี่ยหัวหน้า
คุยดีๆเลยนะพี่นะ
ครับ
เอ้ย เฮ้ย
ยังไม่ได้ที่ผายมันยังไม่ได้ร้อง
ยังยังยังเลย
มึงใจ แม่งร้อนกว่ากูอีก
รอบแรกแล้วนะมึงอ่ะทลายรอบเจอกูนะ
มึงถีบไม่ตั้งตัวหน้าเหลือเลย เหลือเลย
ยังไม่ได้เอ่ยเลย
กูก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เออใจเย็นใจเย็น